เฮามันเลือดนักสู้สิล้มสักกี่ครั้งก็ยังลุกได้ ขอทุ่มสุดใจ สิสู้ไปให้สมใจหวัง มีแค่ความจนที่เป็นต้นทุนของชีวิต
ไม่ใช่ชื่อจริงอ่ะ
เออจะเข้ามาทางพี่มาทางพี่ลูก
อัตกร
มาทางพี่มาทางพี่ มาทางพี่ มาทางพี่
อันนี้ใครนี่ใครนี่ เป็นผู้ใดนี่ นี่ได้แม่จำอ่ะ
พี่อาย
ว่าแม่นั่นแม่จำ มาทางพี่ เดี๋ยวอีกแป๊บเดียว
กอดบ่ได้กอดแม่บ่ได้
ฮะ บ่นอนวันไหนล่ะ เอ้ย
สวัสดีจ้า
เฮ็ดได้บ่ละลากัน
เคย เคยไปบวช กี่ครั้งละ ไม่ได้เจอแม่มาเนี่ย นานหรือยังครับ
นานแล้วครับ
ประมาณเป็นปีได้ไหม คำว่ากี่ปี
แม่เก็บไว้ให้แล้วลูก
อ่า
นี่หนูนั่งกับพี่เต้
เออนั่งกับพี่เติ้ลเลยมามานั่งกับพี่เติ้ลเลย
มานั่งกับแม่
อ่า
แรกไม่คิดว่าจะมีคนแบบติดตามคนดูเยอะขนาดนี้
ครับ
ค่ะ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อคนคิดถึงลูกไปทำงานที่ต่างประเทศเยอะอะค่ะ
อืม
ครับ
แบบหนูก็มีเยอะแบบว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอาจจะมีเหมือนกันเยอะ
อืม ครับ
ก็เลยเข้าใจความรู้สึกแม่ก็เลยกลายเป็นแบบไวรัลคนติดตามเยอะค่ะดีใจค่ะประทับใจค่ะไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้คนสนใจเยอะขนาด
อืม อืมแล้ว ณตอนนั้นน่ะรู้สึกตกใจไหมที่แบบเนนยังอยู่ในชุดเนนแล้วมากอดเราอ่ะ
ก็คิดถึงมากกว่าค่ะค่ะ
อืม
แบบมันมันคิดถึงอะค่ะ
ครับผม
กี่ปีนะที่ที่เราไม่ได้อยู่กับน้อง
แล้ว
ห้าปีห้าเดือนค่ะ
ห้าปีห้าเดือน
ห้าปีห้าเดือนได้ค่ะ
อืมแล้ววันที่เราจะกลับมาเนี่ยน้องไม่ทราบเลยใช่ไหมครับ
ไม่ทราบค่ะ
อืม
ค่ะ
คือตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์เลยใช่ไหม
ค่ะก่อนจะสึกวันหนึ่งค่ะมา
อืม
เอ่อสึกวันที่หกแม่มาถึงวันที่ห้าค่ะ
อืม
อืม
แต่วันที่ห้าตอนเย็นก็ไม่ได้เข้าไปดูที่วัดนะคะเพราะว่ากลัวอยากกลับบ้านด้วยก็เลยรอไปวันที่สึกเลยค่ะ
ครับ อืม อ๋อครับผม
เดี๋ยวให้คุณแม่ลองเล่าวันที่ที่ไปพบพบน้องเป็นยังไงบ้าง
อ๋อวันวันที่ไปนะคะตอนแรกจะมีบิณฑบาตก่อนฉันเพลนะคะยืนเรียงแถวรอแล้วทีนี้คุณแม่ก็ไปยืนคุณเอ่อหลังคุณป้าก็ไปยืนดูแล้วน้องก็อยู่องค์สุดท้ายค่ะแต่ว่าพอเดินมาเห็นแม่ร้องไห้ก็ถอยหลังเพราะว่าจำแม่ไม่ได้แม่ใส่แมสค่ะ
อืม
อืม
ก็คิดว่าเป็นคุณน้าค่ะ
อ๋อครับ
แล้ว
แล้ววินาวินาทีที่ที่น้องเติ้ลเห็นคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
ตอนพอใส่บาตรฉันเพลเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็พอถึงเวลาพักก็เดินมาหาแม่อยู่ตรงใต้ร่มไม้นั่งอยู่กับคุณยาย
ครับ
อ่า
ค่ะกับป้ากับพี่น้องเนี่ยค่ะที่ไปเยี่ยม
อืม
พอมาถึงแม่ก็ใส่แมสแล้วก็ใส่หมวกก็จำไม่ได้คิดว่าเป็นเป็นน้าเป็นน้องสาวเหรอค่ะ
คิดว่าเป็น อ่าเป็นอ๋อครับ
ค่ะแล้วก็พอมีน้องบอกว่าเนี่ยแม่กลับมาแม่จำไม่เชื่อ
อ่าฮะ
ค่ะ
อืม
ไม่เชื่อว่าแม่กลับมา
ครับ
พอเปิดแม่เรา มีคลิปอยู่ค่ะ
<laughs> อ่าครับ
อืม
มีคลิปดีใจ
ครับ
แล้วก็เดินวนมาขอกอดได้ไหมขอกอดครั้งหนึ่ง
อ่า ก็คือเนนขอกอดเรา
ใช่ค่ะ
อืมฮะ
ค่ะ ยายยายอะค่ะบอกว่ากอดได้ไม่เป็นไรกอดเลย แล้วก็ตามภาพตามคลิปที่
อืม ครับผมในตอนนั้นที่เนนกอดเนี่ยรู้สึกยังไงครับผมคุณแม่รู้สึกไง
ไม่ได้กอดลูกค่ะ
อืม
ไม่ตั้งแต่โตก็ไม่ได้กอด
มีความรู้สึกที่แบบปลื้ม
อืม
ค่ะ
อืม
เข้าใจครับผมก็
ค่ะแล้วอีกสองวันก็กลับแล้วค่ะ
อืม
อืม
ค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาอีกตอนไหนค่ะ
อื
อืม
ม แล้ว
อยู่กับยายกับป้าค่ะ ตอนนี้น้องก็เท้าเท้าไม่ค่อยดีค่ะ
อืม
ก็เวลาไปหาหมอไปที่ศิริราชก็ หนูก็ไม่ได้พาไปเอง ก็มีน้องแล้วก็พี่สาวค่ะพาไป
อืม อ๋อนี่ต้องไปรักษาที่ศิริราชเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เวลาหมอนัดค่ะ
ขานะฮะเป็นยังไงบ้างอะครับ
อ๋อเป็น
เป็นตั้งแต่เด็กหรือเป็นไง
ใช่ค่ะเป็นตั้งแต่กำเนิดเลยค่ะ
ฮะ
แล้วก็ไปรักษาที่ศิริราชศิริราชแผนกศัลยกรรมค่ะส่งศัลยกรรม
อืม ครับ อืม
เคยผ่าตัดไปแล้วครั้งหนึ่งผ่าตัดใหญ่ ค่ะ
คือคุณหมอบอกไหมฮะว่าน้องเขาเป็นเกี่ยวกับโรคอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า หลอดน้ำเหลืองกับหลอดเลือดผิดปกติค่ะ
ไงลูกเออเอาหอมแม่เลย
อ๋อแม่เป็นเวลา
<laughs>
ค่ะ
เต้นดีใจไหมครับที่แม่ได้กลับมาหาตรงเนี้ย
นะครับ
<laughs> รักแม่ไหม
นะครับ
อยากเป็นอะไรลูก
เป็นหยัง
คือบ่ปาก
เตือน
คนดี
อ๋ออยากเป็นคนดี
อืมได้ครับได้ได้ให้
โอเค
เป็นหยัง
สังคมยอมรับเราก็โอเคแล้วลูก
โอ้
เป็นหยัง
เจอแม่ใช่ไหม
อ่าฮะ
ตอนใส่บาตร
ครับ
ก็ผมก็หันหน้าหนีครับ
บอกแห้งๆเนี่ยดูใต้
แล้วก็มองหน้าแม่
อืม อืม
ตอนแรกจำได้ไหมว่าเป็นแม่
ไม่ครับจำไม่ได้ครับ
อืม
อืม
แล้วคุณแม่บอกมาว่านี่คือคือแม่ของเนนนะตอนนั้นอะ
ครับ
แล้วรู้สึกยังไงความรู้สึกตอนนั้น
ต
ดีใจ
ใช่ครับดีใจ
ดีใจมากเลยใช่ไหมที่ว่าได้เจอแม่นะตอนนั้น
ครับ ครับ
อืมก็ กอดเลยใช่ไหม
ครับ
เรากอดแม่เองหรือแม่เรากอดเราก่อน
ทีเดียวครับ ใช่ครับทีเดียว
พระอาจารย์
ก็โครงการที่บวชนี่เป็นโครงการของกระทรวงมหาดไทยนะครับมีรับนโยบายมาจากจังหวัดจังหวัดก็ส่งมาทางอำเภอโดยที่มีนายอำเภอลำปลายมาศและก็คณะสงฆ์อำเภอลำปลายมาศ เป็นผู้ดำเนินการจัดกิจกรรมการบรรพชาสามเณรอุปสมบทภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติในหลวงครบ หกรอบเจ็ดสิบสองพรรษา ทีนี้เราก็ได้สามเณรในอำเภอลำปลายมาศโดยที่ทางอำเภอลำปลายมาศเป็นผู้ดำเนินการหาสามเณรมาบวช เราก็ได้มาตอนแรก หาเจ็ดสิบสามรูป ที่จะบวช แต่เมื่อหาจริงๆได้มาได้แค่สี่สิบแปดแต่เราก็ได้สามเณรที่บวชสามเณรภาคฤดูร้อนใน วัดต่างๆของอำเภอลำปลายมาศเนี่ยมาสมทบมันก็เกินเกินเจ็ดสิบสามรูปพอดี และส่วนหนึ่งก็ได้เณรเณรที่เป็นข่าวดังในตรงนี้เนี่ยมามาร่วมด้วย
อืม
ส่วนหนึ่งถ้าจำผิดอาตมาโกนหัวให้ด้วยนะ
ครับ
ส่วนหนึ่งโกนให้ด้วยก็เห็นนั่งอยู่ก็เลยโกนให้ไม่คิดว่าเณรก็จะออก YouTube ดังถึงป่านนี้เนาะ
<laughs> ครับ
ก็เห็นใน YouTube ส่วนหนึ่งก็มีการกอดกอดแม่เขาอยู่ ก็ยังว่าอะไรกันเณร เพราะเณรเนี่ยไม่เคยเจอแม่มาตั้งแต่ สามปี ก็ยังจำหน้าแม่ไม่ได้หรอก นี่ก็ตอนแม่จะมาเนี่ยเห็นโยมน้าเขาน่ะ เพราะว่าพระอาจารย์เดี๋ยวแม่เณรจะมาจากเกาหลีจะมาดูเณรอ๋อสงสัย คิดถึงเณรเพราะว่าไปอยู่นานแล้ว เลยเห็นเณรบวชมั่งก็เลยกลับมาหา ก็ด้วยเหตุผลต่างๆของเขาเนาะอาตมาก็ไม่ค่อยแน่ใจ ก็เห็นมาปุ๊บตอนมาก็ ไม่ไม่ได้เข้าไปทักทายแม่แม่ของเณรเท่าที่ควรเนาะก็เห็นเขาอยู่ก็อาตมาเองก็ดูแลกิจกรรมตรงนี้อยู่ทั้งหมดเคยไม่เห็น ก็เห็นใน TikTok ใน YouTube นี่แหละที่เป็นข่าวดังมาอ๋อเณรนี่เองเนาะก็เลยว่า ส่วนหนึ่งถ้าเป็นการกอดแม่อย่างนี้ มันเป็นการแสดงความรักของแม่ที่มีต่อลูก ส่วนหนึ่งเณรกับแม่เนี่ย เณรก็คงจะจำหน้าแม่ตัวเองไม่ได้หรอกเพราะห่างไปหลายปีแล้วตั้งแต่เณรยังเด็กอยู่ พอเจอหน้าแม่ครั้งแรกอย่างนี้ความ ไร้เดียงสาของเณรเนี่ยก็อยากกอดแม่เป็นธรรมดาอยู่แล้วอันนี้อาตมาถือว่าไม่ผิดหรอกขณะอาตมาเองไปเจอกลับไปบ้านเจอแม่ไม่สบายก็ยังเช็ดเช็ดหน้าเช็ดอะไรให้เลยอืมยังพาแม่เดินอะไรได้อยู่
อืม
ก็ถือว่าเป็นผู้ให้บังเกิดผู้ให้กำเนิดเนาะเราก็ทำได้จับแต่ต้องได้ ข้อสมุนก็ไม่ผิดอะไร เท่าที่ควรหรอก
ครับผมก็คือในทางของสงฆ์เนี่ย
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นบุพการีเนี่ยก็จะมีข้อยกเว้นหน่อยใช่ไหมฮะ
อืม ขอยกเว้นข้อยกเว้น ข้อยกเว้นบุพการีบิมารดาของเราแล้วก็จับแต่ต้องได้ท่านไม่สบายอะไรอย่างนี้
ครับ
เพราะว่าเณรก็ไม่ได้เจอหน้าแม่มาตั้งแต่สามปีก็ไปหาห้าปีกว่า คงคิดถึงตามสาขเณร
ครับ
เพราะตามที่ดูแม่แม่ขเณรก็ไม่กล้าจับกลัวคนอื่นเขาว่าเหมือนกันเนาะ
อืมครับ
ก็ โอบกอดนิดหน่อยเณรก็กอดนิดหน่อยแล้วก็กลัวคนอื่นจะว่าเอาได้อะไรได้ก็ก็ปล่อยออกมาเห็นแม่เณรก็ได้กอดลูกเณรก็ร่ำไห้ร้องไห้เลย
ครับ แต่ในวันนั้นก็คือแบบมันเหมือนความรู้สึกที่เณรก็อยากเจอแม่มากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืม ใช่เพราะเณรก็บ่นนะเขาก็บอกพระอาจารย์ตรงนั้นนะพระอาจารย์แม่จะมาแม่จะมาเออมาก็มาไม่เจอแม่นานใช่เหรอเออเดี๋ยวแม่มาจะบอก ก็เห็นมาตอนวันวันนั้นก็แม่ก็มาก็เจอกันอยู่หน้าโบสถ์ล่ะ
ครับผม
ก็เห็นกันแล้วก็กอดกันตรงนั้นล่ะ
ครับผม